โอเคครับ one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเซ็ตบวก สามสิบเจ็ดจุดสองสาม ครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ วันนี้ก็ข่าวก็บอกว่า พุ่ง สามสิบเจ็ดจุดสองสาม แตะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอบรับ ใช่ไหมตออกลางสงบตะวันออกกลางสงบนะครับ และสงบศึกเคาะงบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสนล้านกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ข่าวจาก Infocus นะครับ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท แล้วก็ Infocus ให้แนวรับแนวต้านไว้ที่แนวรับไว้ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับ แนวต้านจะเป็น หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ทำไมให้น้อยจัง ใช่ไหมเสี่ยงพักนะพวกเนี้ยถ้าแบบเนี้ย บทวิเคราะห์จาก Infocus ครับ ตัวที่หนึ่งครับ สวัสดิ์
สวัสดิ์ ราคา สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ บวก หนึ่งบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
อือหือนี่ถ้าหลุด สิบสี่บาทแปดสิบ จบข่าวนะครับ แต่ตั้งก็สังเกตแบบนี้ครับ สวัสดิ์สวัสดิ์มีแบงเกอร์เข้าเก็บ สาม รอบนะครับ รอบที่หนึ่ง ห้า มิถุนาครับ รอบที่สองจะเป็น สิบหก มิถุนาแล้วก็รอบที่สามเป็นวันนี้ครับ ยี่สิบสี่ มิถุนาครับทำให้สวัสดิ์มีวอลลุ่มทยอยเก็บเลยดูน่าสนใจครับ ถ้าเก็บต้องเก็บช่วงนี้นะครับสำหรับสวัสดิ์เดี๋ยวดู time frame week ให้ด้วยครับ time frame week แหม time frame week เสียว เสียงเดี๋ยวไปดูอินเดี๋ยวไปดูอ่าอีฟินอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับสวัสดิ์ครับแนวรับ สิบสี่จุดแปดศูนย์ ครับต้านจะเป็นเส้นแดงตรงนี้ สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ครับ time frame สิบห้า นาทีของอะไรนะ สวัสดิ์ อืมให้ดูตรงนี้ปิดสวยครับ time frame สิบห้า ปิดสวยดูจากตรงนี้นะครับเขียวเข้าเก็บนะครับสำหรับสวัสดิ์ครับ
สวัสดิ์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการสินเชื่อรายย่อยค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
เขามี warrant ด้วยนะครับสวัสดิ์ warrant สองแต่ว่า time frame day ดูสวยครับจะดูแบบนี้นะครับยกหางเรียบร้อยนะครับ ยกหางเรียบร้อยสำหรับสายซิ่งก็ดูได้ประมาณนี้นะครับ สวัสดิ์เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะ เปิดที่ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ ครับขึ้นไปสูงสุดที่ สิบหกจุดหกศูนย์ แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบหกจุดห้าศูนย์ บวกเกือบบาทหนึ่งอะใช่ปะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ ยี่สิบสี่จุดสองสาม อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น ยี่สิบแปดจุดหกสี่ อาร์ เอส ไอ สามสิบแปดจุดสามสี่ ครับ วอลลุ่มซื้อเข้า สิบสี่ ล้าน ขายออก สิบสอง ล้าน เอ ที ซี หนึ่ง ล้านครับ
แนวรับ สิบห้าบาทสี่สิบสตางค์ แนวต้าน สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบแปดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
ก็คือบวกสิบ บวกหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ สำหรับสวัสดิ์ครับ ตัวที่สองครับ ว่า
วา ราคา สามบาทสิบสตางค์ บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
แนวรับใน Time Frame Day จะเป็นไส้ของวันนี้นะครับ สองบาทเก้าสิบสี่ ครับต้านจะเป็นเส้นแดงครับ สามบาทสิบสี่ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้น สามบาทสามสิบสี่ เลยนะครับค่อนข้างซิ่งครับช่วงนี้สำหรับวา Time Frame สิบห้า ปิดสวยครับ
วา เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก ล้านบาทค่ะ
อืม ทรงกราฟ Time Frame Day สวยครับ ก็เลยดูน่าสนใจ เปิดที่ สองบาทเก้าสิบหก ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทสิบ ปิดโดดนะครับ นี่สำหรับวาครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น สามบาทสี่สิบแปด สตางค์ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น สี่บาทเก้า สตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ อาร์ เอส ไอ ถือว่ากำลังจะสวยนะ วอลลุ่มซื้อเข้า หกสิบแปด ล้าน ขายออก ห้าสิบห้า ล้าน มี เอ ที ซี ด้วยนะครับ เข้าซื้อช่วงท้ายตลาดครับ สิบสอง ล้านครับ
แนวรับ สามบาท แนวต้าน สามบาทยี่สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสามสิบสอง สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ตัวที่สาม ถูกต้องไหม แบมครับ
แบม ราคา หกบาทห้าสิบห้า สตางค์ บวก สามสิบห้า สตางค์ค่ะ
แบมแนวรับจะเป็น หกบาทสิบ สตางค์ครับ หกบาทสิบ สตางค์ครับ ต้านจะเป็นเส้นแดงตรงนี้ หกบาทหกสิบห้า นะ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นนู่นเลยครับ เจ็ดบาท หรือตีง่ายตามฟีโบก็จะเป็น อ่า ฟิโบนัชชีนะครับ หกบาทเก้าสิบห้า สตางค์ Time Frame สิบห้า นาทีของแบมปิดสวยครับ ปิดโดดด้วยนะ volume ทยอยเก็บนะครับสำหรับแบม ดูตามนี้นะครับ
แบม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงินค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท
เป็นสไตล์เก็บปันผลด้วยนะครับสำหรับแบมนี่บวกเท่าไหร่เนี่ย บวก ยี่สิบห้า ตังค์ ใช่ปะ ซูมเข้าไปดูฟื้อ เปิดที่ หกบาทสามสิบ ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ หกบาทห้าสิบห้า ก็คือปิดโดดนะ ตอนนี้เบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้วนะครับ หกบาทสามสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็คือ หกบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ สำหรับสาย อี เอ็ม เอ ครับ สายที่ผ่านมาคือสายกราฟนะ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสี่จุดศูนย์สาม ครับ volume ซื้อเข้า ห้าจุดสอง ล้าน ขายออก สี่ ล้าน เอ ที ซี หนึ่งจุดหก ล้านครับ สำหรับแบม
แนวรับ หกบาทสามสิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์
ถ้าสายในกรอบก็จะไปชนต้านสำคัญก็คือ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ หกบาทแปดสิบเจ็ด นะ ตรงนี้ครับ แต่ว่าแบมเขามีข่าวนะครับ มีข่าวคู่กับอีกตัวหนึ่งที่ซิ่งจัดวันนี้ ซึ่งเราก็น่าสนใจอยู่ก็คือ บี เค เอ ครับ บอกว่าแบมกอดคอ บี เค เอ วิ่งคึกหลังผนึกปิดดีลขาย เอ็น พี เอ ทั่วไทย ดันเก็บหนี้เข้าเป้า หนึ่งจุดเจ็ดแปด หมื่นล้านนะครับ เดี๋ยวข่าวนี้ลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มไลน์ของเราก็ จะได้ข้อมูลที่สำคัญพวกนี้นะครับ ข่าวจากข่าวหุ้นครับตัวสุดท้าย Big Grim
บีกริม ราคา สิบบาทสี่สิบสตางค์ บวกหนึ่งบาทห้าสตางค์ค่ะ
ทรงกราฟ Time Frame Day ต้องไปรอเบรกตรงนี้แต่ว่าพูดแนวรับก่อนเนาะ แนวรับจะเป็นไส้ของวันนี้เก้าบาทหกสิบห้าครับวันนี้บวกหนึ่งบาทห้าสตางค์นะครับต้านจะเป็นตรงนี้ครับสิบเมื่อกี้พ่อพูดหนึ่งบาทป่ะ ขออภัยนะครับ แนวรับจะเป็นเก้าบาทหกสิบห้าครับต้านจะเป็น สิบบาทเก้าสิบครับถ้าเบรกได้ก็ ลุ้นกลับยาวๆนะถ้าเบรกสิบบาทเก้าสิบได้ Time Frame สิบห้านาทีปิดสวยครับสำหรับ Big Dream ครับ
บีกริม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากรค่ะ
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สามร้อยสี่ ล้านบาทค่ะ
จุด rebound ใน Time Frame Week จะเป็น สิบสองบาทห้าสิบ จุดนี้น่าสนใจครับ กลับไปดูที่ บี จี อาร์ ไอ อี ฟิน ครับ อี ฟิน ทรงกราฟ Time Frame Day สวยครับ Time Frame Day สวยเดี๋ยวไปดู Time Frame Week ให้ด้วยนะครับเพราะพ่อก็สนใจเหมือนกัน จุดที่น่าสนใจของ Time Frame Week ก็คือ เอ็น วี ดี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน เป็นหุ้นซิ่งก็บวกมาประมาณนี้เข้าประมาณนี้ก็น่าสนใจ ใช้ประกอบกันนะครับเปิดที่ เก้า บาทครับขึ้นไปปิดโดดที่ สิบบาทสี่สิบ เขามี อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น ยี่สิบ บาทค่อนข้างไกลลงมาไกลครับ อาร์ เอส ไอ สามสิบแปดจุดเจ็ดเก้า ครับ เอ็น วี ดี อาร์ ร้อย เอา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านนี่เป็น Time Frame Week หรือ Time Frame Day เอา Time Frame Time Frame Week พูดใหม่ครับขออภัย ขออภัยนะครับ โอเคเปิดที่ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า ครับขึ้นไปสูงสุดปิดโดดที่ สิบบาทสี่สิบ ตรงนี้ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเก้า อ่าตรงนี้น่าสนใจและเป็นต้านน่าสนใจครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น สิบห้าบาทยี่สิบเก้า สตางค์ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสองจุดหกหก ครับ วอลลุ่มซื้อเข้า สิบหก ล้านขายออก สิบเอ็ด ล้าน เอ ที ซี สองจุดเก้า ล้านครับที่พูดไปก่อนหน้านี้เป็น Time Frame Week ดูประกอบกันได้นะครับ
แนวรับ เก้าบาทหกสิบสตางค์ แนวต้าน สิบเอ็ดบาทสี่สิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบสองบาทสามสิบสตางค์ค่ะ
หมดหุ้นหมดข่าวครับ คุณสิ่งนี้ไทยโชคดี วันที่ ยี่สิบห้า ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ